ค่ะพลอยค่ะ จากเต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์นะคะ รถสวยคุณภาพดีราคาถูกต้องที่เราค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สาขาท่าม่วงค่ะ ค่ะมาเริ่มที่คันนี้กันเลยนะคะคันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ เครื่อง 2008 ค่ะ ปี 2019 นะคะ คันนี้นะคะ ราคาแค่เพียง 495,000 บาทเองค่ะ
โอ้ถูกมากเลยนะคะ
ถูกมากเลยนะคะ คันนี้นะจะได้ข้อพร้อมแหนบพร้อมเพลาพร้อมเลยค่ะได้ไป
โอ้โฮ
ใช้งานได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปเสริมให้เสียตังค์เลยค่ะ
ใช่ มีล้อกระทะด้วยนะคะ ล้อกระทะพร้อมวิ่งงานนะคะ พร้อมบรรทุกค่ะ นี่ คันนี้ต้องดาวน์ไหมคะ
คันนี้มีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ
เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะคะใครสนใจอย่ารอช้านะคะ
ใช่ค่ะ
พูดเลยนะคะว่า โอ้รถเสียงดัง รถคอกนะคะ เป็นรถที่มาไวไปไวนะคะ จะไม่มีการ
คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาทเองค่ะ
อ้าว 9,000 เท่านั้น โอ้ไม่ต้องแปลกใจทำไมไปไวนะคะ ไปทำรอบไม่กี่รอบก็ได้แล้วนะคะ 9,000 ได้ค่าผ่อนแล้วที่เหลือก็กำไรแล้วค่ะทุกคน โอ้สุดปังนะ เครื่อง 2,800 ด้วยนะคะ ไม่อืดแน่นอน อย่ารอช้าค่ะ มาจัดไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะถ่ายแบบว่าคร่าวๆกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เราจะมาเจาะลึกทีละคันนะคะ นี่ไปค่ะคันต่อไป
ค่ะมาต่อที่คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Mazda 2 ค่ะ ปี 2018 ค่ะ
ปี 18 นะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
คันนี้นะคะราคาเพียงแค่ 389,000 บาทเองค่ะ
โอ้โห
ถูกมาก
แบบว่าถูกกว่าป้ายแดงแบบเกินครึ่งเลยนะคะคันนี้
ใช่ ค่ะ ได้ไปนี่แบบคุ้มสุดๆอะค่ะ
นี่ ใช่ เซลล์พลอยอยากได้เองนะคะคันนี้ <laughs>
<laughs> สีนี้สีสวยมาก
ใช่ สีโปรด คือแบบสีเนี้ยขับไปไหนก็แบบดูดี ดูแพง ดูแบบอุ๊ยดูรวยนะคะ
ใช่ สีมันเรียบหรูดูดีมาก
สีเรียบหรูดูดีราคาแค่300,000กว่าบาททุกคน หาที่ไหนอะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์อยู่แล้วนะคะ เต็นท์เรา
ค่ะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 7,000 บาทเองค่ะ
7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ เต็นท์เรา ใครค้นพบว่าชนหนักนะคะ เรายินดีคืนเงินเลยค่ะ นี่เดิมๆนะคะอู้ว้าว สวยมาก ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทเนอะโอ้โห
ใช่ผ่อนอยู่ 7,000 บาทถูก
ซื้อคนเดียวได้สบายเลยนะคะ ไปครับ มา
ค่ะที่คันนี้นะคะคันนี้ก็เป็น Mazda 2เหมือนกันค่ะ แต่คันนี้จะเป็น5ประตูค่ะ
5 ประตูนะคะ หรือที่เรียกกันว่าแฮชแบ็กนะคะ
ใช่ค่ะคันนี้ราคาเพียงแค่ 389,000 บาทเองค่ะ
389,000 บาทนะคะ
ราคาเท่ากันเลย
เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะคะ ว่าที่ว่าแบบประตูมันจะไม่เหมือนกันนะคะ คันนี้จะเป็นแบบซีดานคือ 4 ประตู แช่แนน นี่นะคะนี่จะเป็นแบบ 5 ประตูก็คือแบบเปิดท้ายขึ้นมาได้ แต่อันเนี้ยมันเป็นแบบก็เหมือนเปิดหลังเป็นเก๋งธรรมดานะคะ เป็นแบบซีดาน
แต่ก็ภายในกว้างเหมือนกัน
ใช่ ภายในกว้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามสไตล์ Mazda นะคะ ขับดีขับหนึบค่ะ ขับดีขับหนึบยึดเกาะถนนนะคะ แน่นๆเลยค่ะ ไปครับคันต่อไป
ค่ะ มาต่อที่คันนี้กันนะคะ คันนี้ค่ะเป็น Honda Brio Amaze นะคะ ปี 2013 ค่ะ
Brio Amaze นะคะ
คันเล็กกระทัดรัดนะคะ ราคาถูกมากค่ะ
นี่
ราคาเพียงแค่ 269,000 บาทเองค่ะ
โอ้โห 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ไม่ซื้อวันนี้จะซื้อวันไหนนะคะ
ได้แม็กไฟยางใหม่ให้ด้วยค่ะ
แม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะคะ พูดเลยนะคะว่าใครตามหา Honda คันเล็กๆ ผ่อนเบาฟรีดาวซื้อคนเดียวได้ผ่อนสบายต้องคันนี้นะคะ
ผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเกือบ 5,000 เองอ่ะ
4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวออกได้สบายๆเลย
เดี๋ยวให้ดูภายในหน่อยก็ได้ค่ะคันนี้ นี่นะคะ ภายในก็คือแบบยังกริบอยู่เลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆค่ะ ใครได้ไปก็คือโชคดีนะคะ จริง ดูล้อดูแม็ก โอ้โห รอช้ายังไงไหวอะค่ะทุกคนเดิมๆนะคะ นี่
ได้ไปไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย ได้ไปนี่คือคุ้มมาก
ใช่ ใช่ แล้วก็คันที่ผ่านๆมานะคะ ใครอยากเห็นภายในยังไงก็มาดูได้นะคะ หรือว่าทักมาเดี๋ยวส่งรูปให้ดูได้ค่ะ เมื่อกี้ลืมเปิดให้ดูนะคะ โอ้โห ตอบไม่ถูกเลยว่าคันไหนคุ้มที่สุดเนี่ย เพราะมันคุ้มทุกคันเลยอะทุกคน โอ้โห รอช้าไม่ได้แล้วนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาจองเข้ามาดูที่เต็นท์ก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปมาดูคันนี้กันค่ะ
มาต่อที่คันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner ค่ะ ปี 2006 ค่ะ
ค่ะ รถครอบครัวนะคะ
ใช่ค่ะ รถครอบครัวได้ค่ะหลายๆคนเลยค่ะ
นี่
คันนี้นะคะ ราคาแค่เพียง 455,000 บาทเองค่ะ
โอ้โห โอ้โห ออกป้ายแดงแบบเฉียด2 ล้านนะคะคันนี้ โอ้โห ตอนนี้เหลือไม่ถึง500,000แล้วค่ะทุกคนอย่ารอช้า โอ้โห
ราคาพอๆกันรถเก๋งเลยอะค่ะ
ใช่ ถูกกว่ารถเก๋งบางคันอีกนะคะ นี่ ภายในก็กริบเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ชอบซื้อรถที่ภายในโทรมนะคะ เราจะเน้นภายในแบบโอเคหน่อยนะคะทุกคน โอ้โหพวงมาลัยคือแบบอุ้ยทุกคนรถปี06อ่ะ ยังอยู่ดีขนาดนี้คือดีมากๆเลยนะคะ นี่
แม็กเราได้แม็กใหม่อย่างใหม่ไปด้วยค่ะ
แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ทุกคน เครื่อง 3,000 นะคะ
ใช่เป็นโฟวินนะคะ เป็นตัว Exclusive ด้วยค่ะ
นี่ Exclusive เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ ใครนะคะมองหารถครอบครัวนะคะ นั่งกันแบบว่า 7 คนได้นะคะ คันนี้สุดๆ ไม่ต้องแบบแบ่งกันไป2คันให้เปลืองน้ำมันนะคะ ไปคันเดียวจบเลยค่ะ หน้านี้นะคะ คนตามหาเยอะมากเพราะว่าราคาไม่แรงนะคะ จับต้องได้ แล้วก็เป็นรถแบบขึ้นเหนือล่องใต้ไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ
ค่ะมาต่อที่คันนี้กันนะคะคันนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ4ประตูค่ะราคา409,000 บาทเองค่ะ ปี 2011 ค่ะ
รุ่นนี้นะคะ คนตามหาเยอะเหมือนกัน ใครที่ถามหานะคะ
รถ 4ประตูราคาเพียงแค่400,000เองค่ะ
แค่นี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ใครที่ถามหาหน้านี้นะคะ 4 ประตูเรามีแล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เราจะมีแต่แคป แล้วคนถามหารุ่นนี้เยอะมากๆ เราไม่มีนะคะ วันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยค่ะ นี่
ได้แม็กใหม่ยางใหม่ไปอีกด้วย
แม็กใหม่ยางใหม่เช่นเดิมนะคะจ้านานเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนิดนึงค่ะ สำหรับคนที่อยากเห็นภายในนะคะ นี่ ทุกอย่างจะเป็นการแต่งมาเพื่อความสวยงามนะคะ เครื่องเดิมแน่นอนไม่ต้องกังวลค่ะ เราเน้นเครื่องเดิมนะคะ เพื่อที่ว่าไม่ให้ลูกค้าออกไปแล้วเจอปัญหานะคะ ออกจากเราไปไม่ต้องกลัวค่ะ เครื่องเดิมๆ ปัญหาก็จะไม่มีนะคะ นี่ คันนี้ผ่อนเท่าไหร่คะ
คันนี้นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาทเองค่ะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะดาวนะคะไอ้ 8,000 เนี้ยมันอยู่ที่ฟรีดาวนะคะ ถ้าใครอยากจะดาวยอดผ่อนมันก็จะลดลงไปอีกนะคะ
ค่ะมาต่อที่คันนี้กันนะคะคันนี้จะเป็น Isuzu D-Max ปี 2011 นะคะ ราคาเพียงแค่ 379,000 บาทเองค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นแคปนะคะ
นี่ พ่อค้าแม่ค้าซื้อได้ไหมคะ
ซื้อได้ค่ะ
ขายของตลาดนัดซื้อได้ไหมคะ
ซื้อได้ค่ะ ขายของชำหน้าบ้านก็ซื้อได้เหมือนกันค่ะ
อายุ 20 ออกได้ไหมคะ
ออกได้ค่ะ
ซื้อคนเดียวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เต็นท์เราจะเน้นแบบว่าเอาลูกค้าคนเดียวก่อนนะคะ แล้วถ้าธนาคารขอหรืออะไรก็ค่อยว่ากันนะคะ แต่เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะช่วยดูช่วยดันกันเต็มที่เลยค่ะ
เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ
เอกสารหลักๆมีอะไรบ้างคะ ถ้าสมมติพ่อค้าแม่ค้าใช้อะไร
บัตรประชาชนใบเดียวเลยค่ะ
บัตรประชาชนใบเดียวหาได้ที่ไหนนะคะ นี่ คันต่อไปเอาฟอร์ดเลยไหมคันต่อไปหรือคันนี้มีอะไรอีกไหม
ค่ะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 บาท
7,000 บาทเท่านั้นนะคะไปออกนัดแค่2วันก็ได้แล้วนะคะค่าผ่อนอันนี้คุ้มค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ฟรีดาวน์เริ่มต้นฟรีดาวน์ไปเลย
ใช่เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ หลายคนถามว่าฟรีดาวน์มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ
ใช่ ฟรีดาวน์นะคะก็คือ
ฟรีทุกอย่างค่ะ
สมมติว่าลูกค้าเอาเงินมาวางมัดจำฉันจองคันนี้แล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าวางมัดจำ 5,000 วันรับรถนะคะ ก็รับเงินคืนไปค่ะ 5,000 นะคะ นี่คือฟรีดาวน์ฟรีดาวน์คือฟรีดาวน์จริงๆ ค่าใช้จ่ายไม่มีนะคะ
ออกรถ0 บาทเลย
ใช่ ออกรถ0 บาท 9 บง 9 บาทไม่ต้องมาจ่ายแล้วนะคะ เพราะเรา
ใช่ค่ะ
0 บาทค่ะทุกคน
0บาทไปเลย
พัก 9 บาทก่อนนะคะ ไม่เอานะคะ
ค่ะมาต่อที่ฟอร์ดกันบ้างนะคะคันนี้จะเป็น Ford Ranger นะคะ ปี 2018 ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเกียร์อะไรคะ
คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะราคา
เกียร์ธรรมดานะคะ
515,000 บาทเองค่ะ
โห แล้วคือฟอร์ดนะทุกคน คุณภาพรถยุโรปนะ
ใช่ และสีนี้คือสีสวยมาก สีเรียบหรูดูดีมาก
ใช่ คันนี้นะคะ ไปถามเจยูได้เจยูชอบมาก ฟอร์ดนะคะ
ใช่ ขับดีเจ๊บอกว่าขับดีมาก
ใช่ คันนี้เครื่อง 2002 นะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบว่า 6 สปีดแล้วนะทุกคน นี่ ตามสไตล์รถยุโรป แบบภายในหรูหราหมาเห่า แต่ว่าพอมาตอนป้ายแดงอะทุกคน ราคามันแพงมากเลยนะ ราคามันแบบเกือบล้านอะแต่ว่าพอมาเป็นมือสองนะคะ มันก็จะแบบราคาลงมาแล้วนะคะ มันก็จะคุ้มแบบว่า ไม่ต้องเจ็บตัวหนักนะคะ ซื้อฟอร์ดมือสองพูดเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ นี่ สวยมาก สวยจริงๆ คันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ย้ำอีกที
คันนี้นะคะราคาแค่เพียง 515,000 บาทเอง
ลงมาครึ่งนึงเลยนะคะ แล้ว ไม่มีคำถามอะมันสวยไปหมดเลยอะแม็กก็สวยทุกคน
รถเดิมๆเลยอะค่ะ ไม่มี
ใช
เฉี่ยวไม่มีชนแน่นอนค่ะ
่ เราเน้นรถเดิมๆนะคะ ไอ้รอยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอย่าไปสนใจนะ มันเป็นรอยเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้วก็แบบบางทีก็ปั่นเงา แค่ปั่นเงาก็ออกแล้วนะคะอย่าไปทำสีนะคะรถเดิมๆสีเดิมดีที่สุดนะคะรถสีเดิมจะสามารถจอดตากแดดได้แบบนี้
ใช่
ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าถ้าสีไม่เดิมเนี่ยสีมันจะร่อนนะคะ แต่ของเราไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเดิมนะคะ บางทีลูกค้าขอให้แบบว่าสมมุติว่ามันเป็นรอยแบบฝากระโปรงนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีลูกค้าอยากจะขอให้ทำเรายังไม่อยากจะทำให้เลย เพราะว่าแบบมันเสียความเป็นความเดิมของเขาไปเลย ความงงความเงามันไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปคันนี้ค่ะฟอร์ดเหมือนกัน
ค่ะมาต่อที่ฟอร์ดคันนี้บ้างนะคะคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ
ใครบอกว่าไม่อยากขับเกียร์ธรรมดานะคะ มันเมื่อยเกียร์ออโต้เราก็มีค่ะ
ใช่ค่ะคันนี้นะคะเป็นฟอร์ดเรนเจอร์นะคะปี 2013 ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้
ค่ะ ฟอร์ดเรนเจอร์ปี
ค่ะ
13 นะคะ
ใช่ค่ะราคาแค่เพียง 415,000 บาทเองค่ะ
415 เท่านั้นนะคะ คันนี้ปี 13 คันนี้ปี
ปี 18 ค่ะ
18 นะคะ 18 กับ 13
ใช่ค่ะ เป็นหน้าโคละโฉมกัน
ใช่ เดี๋ยวให้ดูหน้า นี่นะคะ มันจะคนละโฉมกันนะคะ แต่ว่าราคาก็คนละราคานะคะ ก็เลือกเอาว่าจะเอาเกียร์ธรรมดา หรือว่าเกียร์ออโต้นะคะ
ลูกค้าทำหาเกียร์ออโต้เยอะมาก
ใช่ใช่ลูกค้าถามเกียร์บางคนน่ะจะไม่กลัวว่าแบบเฮ้ยกระบะเกียร์ออโต้จะขับดีเหรอ อันนี้ confirm ด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าลองแล้วขับดีมากจริงๆนะคะ ดีแบบดี ดี ต้องซื้อดี
แล้วคันนี้ผ่อนอยู่แค่เพียง 8,000 บาท มีเครดิตฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 บาท
เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ เน้นๆ โอ้โห ใครบอกว่าขับรถเกียร์ธรรมดาแล้วรถติดแล้วเมื่อย จัดไปค่ะเกียร์ออโต้นะคะ สวยมาก สวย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 คันนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์ 6 speed เหมือนกันนะคะ เครื่อง 2002 ต่างกันแค่ เกียร์
เกียร์ออโต้กับ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวดูภายในคันนี้ด้วยก็ได้ เมื่อกี้ภายในคันเมื่อกี้ดูไปแล้วนะคะ ชีนิม นี่ฟอร์ดนะคะ ตามสไตล์เขาก็จะแบบว่า ออปชั่นจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เราจะมาสอนดูรถด้วยนะทุกคนว่าแบบว่า ดูรถเดิมๆต้องดูตรงไหนบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวเอาไว้ให้พี่ผู้ชายมาพาดูนะคะ แต่ว่ารถเรานะคะไม่ต้องกังวลใครไม่มีช่างมาก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราคัดยิ่งกว่าลูกค้าอีกนะคะ เพราะว่าทางเรานะคะจะต้องมีการเตรียมแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะรับประกันให้นะคะ เครื่องเกียร์แอร์ซึ่งถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันออกไปไม่ถึงเดือนยังไงก็เสียค่ะทุกคนแต่ว่าเราต้องมีรับประกันฉะนั้นเราค่อนข้างจะเลือกรถยิ่งกว่าลูกค้าอีกนะคะ เพราะว่าถ้ารถมันไม่ดีเราก็รับผิดชอบไม่ไหวเนาะ อ่ะ ต่อไป
ค่ะมาต่อที่คันนี้นะคะคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ ปี 2016 ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ
1.9 แล้วนะคะ ปี 16 ขึ้นค่ะ
คันนี้นะคะราคาแค่เพียง
นี่
555,000 บาทเองค่ะ
515 ค่ะทุกคน โอ้โห ใส่ Carry Boy มาแล้วด้วยนะคะ 515 เนี่ยอย่าคิดว่าแพงนะทุกคน มันไม่แพงนะ นี่เป็นตัว Highlander นะคะ แล้วเป็น 4 ประตูค่ะ สีขาวมุกด้วย อ่ะ ดูภายใน
ใช่เป็นสีพิเศษเลย
พาไปชื่นชมภายในดูฝั่งคนขับดีกว่า ทุกคนอยากดูฝั่งไหนอ่ะ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ว่าอยากดูฝั่งคนขับ ฝั่งคนนั่ง หรือว่าอยากดูคันนี้เดี่ยวๆ เอาแบบละเอียดเดี๋ยวจัดให้นะคะ คอมเมนต์บอกมาได้เลยค่ะ นี่ ภายในสะอาดนะคะ
คันนี้มีหลังคาแคลรี่บอย
ใช่ มี Carry Boy มาแล้วนะคะ เต็นท์เรานะคะ ได้รถมาแบบไหน เราจะไม่มีถอดออกไปขายแล้วก็อะไรเงี้ย ไม่นะคะ สมมุติได้ลำโพงติดรถมาหลายๆหมื่น เราก็ให้ไปอย่างนั้นเลย แล้วไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ได้มายังไงให้ไปอย่างนั้นค่ะ ไม่มีการถอดออกนะคะ
ภายในหลังคานะคะ จะมีแอร์ให้ด้วยค่ะ
ใช่ ใช่
นี่นะคะ
นี่ มันไม่ใช่แบบถูกๆนะทุกคน แล้วคือแบบว่า
ใช่
เจ้าของเก่าเขาไปใส่มา เขาใส่มาแบบ ค่าที่เขาบอกก็คือ 30,000 กว่าบาทอะ เราก็เลยเสียดายนะคะ เพราะจริงๆแบบมีลูกค้าหลายคนบอกว่าถอดออกไหม แต่คือแบบ หลายๆคนบอกเลยว่าถ้าถอดอะก็คือจะสวยแล้วจะขายได้ไวกว่านี้ แต่เราก็เสียดายนะคะ ก็ให้ลูกค้าไปอย่างนี้เลยดีกว่านะคะ ใช่ เพราะถ้าเกิดว่าเอาออกไปมันก็ เสียของอะเนอะ ตั้ง 30,000 กว่าบาทเขาอุตส่าห์ไปใส่มา
แล้วมีหลังคาเนี้ยเวลาใส่ของข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวเปียก
ใช่ไม่เปียกนะคะ แล้วก็สมมุติใครมีลูกมีหลานก็จริงๆอะ
ใช่ค่ะ นั่งเล่นข้างหลังได้เลยสบาย
นั่งเล่นข้างหลังได้นะคะ เราสามารถเขาเรียกว่าไงปูเบาะไหม
ใช่ปูเบาะนั่งเล่นนอนเล่นข้างหลังได้เลยค่ะ
ปูเบาะนั่งใช่ สบายๆนะคะ นี่สุดคุ้มนะคะ ต่อไปไปดูคันต่อไป อาจจะพูดอะไรอีกไหมคันนี้อยากพูดอะไรอีกไหมคะ จะพูดอะไรอีกไหม
คันนี้นะคะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 10,000 บาทเองค่ะฟรีดาวกันไปเลย
ใช่ ฟรีดาวผ่อนที่ 10,000 แต่ถ้าใครอยากจะผ่อนน้อยอย่างที่บอกนะคะ
ใช่
ก็ให้ดาวค่ะ ก็จะยอดผ่อนก็จะลดลงไปนะคะ
ค่ะมาต่อที่คันนี้กันเลยค่ะคันนี้นะคะเป็น
ค่ะ
Toyota Vigo Champ นะคะ ปี 2012 ค่ะ
แชมป์หายากมาก
ลูกค้าค่ะขายเยอะมาก
ใช่ เต็นท์รถจะรู้กันนะคะ ว่าแชมป์เป็นอะไรที่แบบว่า อ่ะความจริงอะทุกคนรถมันไม่ได้หายากนะ แต่หาสวยๆอะมันยาก เราเน้นรอรถสวยนะคะ ไม่สวยเราไม่เอาเข้ามานะ
แล้วคืออันนี้สีดำแล้วคือแบบสภาพเรียบมาก
ใช่ใครที่บอกว่าแบบว่าแบบ สั่งเอาไว้แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเอาก็คือลุ้นเอานะคะ มันไม่ได้หาได้ง่าย ๆ ขนาดนั้นถ้าได้มาก็คือแบบ ก็คือถ้ารีบอะมันจะได้รถไม่สวยแต่ว่าเราจะไม่รีบนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าสั่งก็คือรอไปเถอะค่ะ เพราะว่าไม่สวยเราไม่เอามานะคะ นี่
สีดำสภาพแบบนี้หายาก
เครื่อง 3,000นะคะ VN Turbo ค่ะ แอดาม เน้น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 นะคะ เออ เลิศภายในเลิศคุ้มนะคะ แล้วก็เป็นแคปเปิดได้นะคะทุกคนไม่ต้องคอยแบบขยับเบาะกันไปมานะ แบบเดินเข้าเดินออกลำบากอันเนี้ยคือสบายแล้วนะคะ นี่
แม็กใหม่ยางใหม่
แม็กใหม่แม็กใหม่ยังใหม่นะคะ ตาดาม เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันค่ะ นี่ อันเนี้ยมันเป็น Vigo Champ นะคะ เป็นตัวท็อป ก็คือเป็น Pre-Runner ด้วย แล้วก็เป็นตัว G ด้วยนะคะ ก็จะมีกล้องหลัง อย่างที่เห็นออปชันภายในเมื่อกี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวท็อป ไม่ใช่ตัว G อะออปชันมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ นี่ สวยเนอะ เดี๋ยวเอาไว้เรามาอัดคันนี้แยกให้ดูแบบเดี่ยวๆเลยดีไหมคะทุกคน ทุกคนน่าจะชอบคันนี้ นี่ คุ้มนะคะ แบบว่าเวลาที่ทุกคนไปเดินหาตามเต็นท์แล้วมันไม่เจอ เพราะมันหายากจริงๆ
ใช่ค่ะคันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 419,000 บาทเองค่ะ
ใช่ 415 นะคะ อย่าบ่นนะว่าแพง เพราะเต็นท์ได้มาแพงมาก สู้กันแทบตายเพื่อให้ได้ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันสวยมากจริง ไปครับ คันต่อไปครับ อันนี้เป็น Revo แล้วนะคะ
คันนี้นะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Revo นะคะ ปี 2016 ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 449,000 บาทเองค่ะ อันนี้ก็จะได้แม็กใหม่ยางใหม่ไปเหมือนกันค่ะ
ให้ดูความต่าง นี่ แม็กใหม่ยางใหม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเท่ๆ อันนี้ก็จะแบบหรูๆ จริงๆก็เท่ได้ จริงๆอ่ะ อันนี้เครื่องเท่าไหร่นะ
คันนี้เป็นเครื่อง 2004 ค่ะ
ใช่ 2,400 นะคะ แต่ว่าพุ่งค่ะ ขับดีนะคะ ถ้าคนเคยขับ Revo ก็จะรู้นะคะ ว่าแบบว่าไอ้ที่เป็นข่าวหรือว่ามันไม่ดีไม่ดี จริงๆมันดีนะทุกคนไม่เข้าใจเหมือนกัน จริงๆมันก็ดีนะ ขับแบบพุ่งๆเลยนะคะ
ใช่
นี่ ดูภายในกัน เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ โอ้โห ภายในแบบ โอ้ my gosh สวยอะ สวยมากจริงๆนะคะ ดีเซลนะคะทุกคน สวยสวยสวย นี่รถสร้างอาชีพนะคะ ทุกของได้นั่งได้ค่ะ นี่ ขับดีมากจริงนะคะ เดี๋ยวนี้พาชมสาขานี้เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆจะพาไปชมที่สาขาตะคำเอ็นแต่ที่นู่นรถเยอะมันใช้เวลาในการถ่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีเวลาเราจะทยอยถ่ายให้ทีละคันทีละคันทีละคันเอาแบบว่าเน้นๆหลายๆจุดนะคะ ใครอยากดูตรงไหนก็แบบคอมเมนต์มาได้นะคะ อยากให้เริ่มถ่ายคันไหนก่อนก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ นี่ที่นี่คือสาขาท่าม่วงนะคะ ใคร อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ทุกคนท่าม่วงก็ ของเราเขาเรียกว่ายังไงอะมันเป็นสายในกับสายนอกมาบรรจบกันก็เป็นตรงเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็คืออันเนี้ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่ายังไงอะทุกคนเห็นปั๊มนั่นไหมอะ
ไฟแดงพาราไดซ์เลยอะ
ทุกคนเห็นปั๊มนั่นไหมคะปั๊มนั่นนะคะ คือปั๊มจันโลงค่ะ ก็คือว่าทุกคนหลุดไฟแดงออกมาก็จะเจอเรานะคะ ข้างบนเนี่ยมันคือป้ายโรงเกลือนะทุกคนนี่คือป้ายโรงเกลือ เราอยู่ตรงข้ามกับท่าม่วงค้าส่งนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นโรงไฟฟ้า ตรงนั้นน่ะ ตรงเนี้ยคือโรงไฟฟ้า
ค่ะแล้วก็ลองหล่อไฟฟ้า
โรงรอไฟฟ้านะคะนี่หรือว่าใครหาไม่เจอนะคะ โทรมาได้นะคะ โทรมาตามเบอร์นี่เลยค่ะ สำหรับวันนี้น้องพลอย นี่
ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ หากใครสนใจรถคันไหนนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0898367988 ค่ะ
เบอร์ที่โทรมานะคะ จะเป็นเบอร์ JU นะคะเสียงดังหน่อยแต่ใจดีนะคะ
จะเป็นเบอร์เจย
ทุกคน
ใช่ค่ะ
คุยกับเจ๊ก่อนแล้วเดี๋ยวเจ๊ก็จะส่งต่อมาให้พวกเราได้นะคะ
หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจรถมือสองรถสวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ลองเข้าไปดูได้ค่ะ จะลงรายละเอียดรูปรถทุกคันเลยค่ะ
เข้าไปปุ๊บถ้าเข้าไปทางเพจก็จะเจอน้องพลอยเป็นคนตอบนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ